สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมชิปโฮแมนครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม First Kiss at the Spooky Soiree อ่านถูกก็ขออ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ผมยังไงอะจัดไปในการโหวตว่า1ใน4เกมใดจะได้ที่คนดูจะให้ผมเล่น ซึ่งโหวตก็เป็นเอกฉันท์แบบผ่านฉลุยเลยนะครับ ว่าเกมนี้นั้น ผมจะต้องเล่น แล้วผมก็ไปแอบไปดูช่องอื่นเล่นมาเพื่อที่จะหาดูแนวคลิปว่าควรจะทำคลิปยังไงดีบ้างนะครับ ผมก็ได้ไปดูมาแล้ว จากช่องหลายๆช่องนะ ผมจะแยกฉากจบตามที่ว่าได้จูบแต่ละคนละกัน เอาเป็นว่าเราจะไปเริ่มในเกมกันเลยนะครับ อู้เกมยังให้เงียบเนี่ย มาชิแพนะฮะ และนี่ก็คือ เจน นี่ก็คือ การเลี้ยงที่ฉัน จะได้มีจูบแรกสินะ โอ้ หล่อนค่อนข้างจะตั้งเป้าค่อนข้างจะสูงมากเลยนะ มึงหวังอะไรกับเราอย่างโง่ๆวะ จะเริ่มขึ้นแล้วนะ การเลี้ยงจูบแรกนะ ฉันอยากกลับบ้านจัง ไอ้เหี้ย เอ๊ะ ก็ได้ว่าไปมองหน้านางมองหน้าไปดีนี่รู้สึกอยากร้องเพลงนี้เลยอะ ดิสนีย์ โอเค ล้อเล่นกันใช่ไหมเนี่ย ฉันไม่ได้พาเธอมาให้เปลืองแรง เฉยๆนะ มาซะ มาชโอ้ ชื่อย่อนางอ่านได้ว่ามาชเหรอเนี่ย แค่พูดเล่นๆเฉยๆเอง ก็แค่กังวลนิดหน่อยนะ อย่ากังวลไปเลยนะ ตัว เธอตัดสินใจแล้วไม่ใช่หรือไง ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร เธอก็จะจูบกับใครสักคนหนึ่ง บนริมฝีปากแน่นๆเลย เพราะเธอน่ะ อายุปูนนี้แล้วยังไม่เคย นี่ อย่าพูดออกมาเชียวนะ โอ้ นางอายุเท่าไหร่เนี่ย ยังไม่เคยจูบเหรอ ผมนี่เสียจูบให้แก็บไงหอยจูบไปแล้ว ฉันรู้นะ ในเมื่อมาแล้ว ก็มีแต่ต้องลุยเท่านั้น เย่เข้าไปเลย มันต้องอย่างนี้สิ และในฐานะคนใกล้ชิด ฉันจะคอยช่วยเธอเอง โอเค แต่ทำไมต้อง มาฐานะคนใกล้ชิดด้วยล่ะ เอาเป็นแม่มดที่รู้จัก กับเพื่อนแมวไม่ดีกว่าหรือไง ให้ฉันรับใช้คุณ นะคะมาสเตอร์เหมียวเหมียว โอ้ fuck มึงนี่แม่งไงอะทอฟฟี่บีไลท์เลย หยุดนะ อย่าให้ทำแบบนั้นต่อหน้าใครเชียวละ จ้าจ้า เข้าไปข้างในกันเถอะ โอ้บ้านข้างในใหญ่ๆนะเนี่ย คือ คนมันไม่เยอะไปหน่อยเหรอ ยิ่งเยอะยิ่งสนุก ไปลุย ไปลองชวนใครคุยนะ โอ้ดูหน่อยสิ โอเค งั้นฉันควรเลิกคุยกับใครดี มีเจ้าคนตัวเล็กคือ อ๋อ ตรงโคมไฟนั่นน่ะ นั่นแมงเม่าเหรอวะ มึงเอาจริงดิ มึงให้กูจุบกับแมงเม่าเหรอ สเคลบัตหนุ่ม อ๋อ มาจากไอ้หน้าเหรอ เอาจริงๆผมเป็นเลสเบี้ยนก็รับได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนั่นแหละ แต่หน้าหล่อกูไม่ชอบ กูชอบหน้าหวาน ไปที่โต๊ะอาหารว่าง อ๋อ อยู่หลังแจม แต่ทำไมต้องเอาภาพแจมมาด้วยวะ ทำไมต้องภาพโต๊ะอาหาร งั้นตัวเลือกอื่น เฮ้ย ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย กูเจออีกตัวแล้ว คราวที่แล้วฮะ ในเกมที่แล้วผมเจอทีชไปผมตกใจแทบบ้าตาย คราวนี้ มาเจอใครรู้ไหม ให้เดาสิ ไม่ต้องเดาหรอกฮะ เพราะว่ายังไงคุณก็คุยกับผมไม่ได้หรอก เหี้ย ซึ่งนั่นก็คือคาเมล่านั่นเองฮะ แล้วว่าแต่ว่าไปนางมางานเลี้ยงแบบนี้ จะไม่กลัวว่าเมียตัวเองมันจะเหงาหรอวะ แต่ก็ช่างมาเถอะ ตอนนี้นางอาจจะแบบไงอะทำมาลักษณะคนอื่นก็ได้ ใครจะไปรู้ แล้วจะว่าแต่ว่าไปตอนโหวตคุณชาครับ คุณบอกว่ามีเกม2เกมที่น่าเล่น กรุณาบอกมาด้วยว่าเกมนั้นจะเป็นเกมอะไร ปีศาจประทับสัญญาก็ดีนะเว้ย เจอคาเมล่าตรงนี้ทั้งที แล้วก็สุนัข ธรรมดาดี เด็กคนนั้นตายแล้วเหรอ อ๋อ ไอ้เหี้ย นอนหมอบขนาดนั้นแม่งโดนกับระเบิดมามั้ง เดี๋ยวเอาตัวแรกก่อน อ๋อ อันนี้คือ ตรงนี้แป๊บ เซฟไปก่อนเพื่ออะไรก็ไม่รู้ เพราะผมก็ขี้เกียจยังไงอะกดข้าม skip พวกเชี่ยนี่อยู่แล้ว เซฟไปก่อนเพื่อความมั่นใจ ผมเป็นคนขี้กังวลฮะ งั้นเอาเด็กคนที่ตายไปแล้วก่อนดูน่าสนใจดี เอ๊ะ เด็กคนที่อยู่บนพื้นตรงนั้นหมดสติงั้นเหรอ นางแบบเจอฝูงชนเยอะไม่ได้เป็น introvert หรือไง แจม อย่าเพิ่งทิ้งฉันไว้สิ อย่างนั้นก็ช่างเถอะ ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครสนใจเธอเลย บางทีฉันควรไปดูว่าเด็กคนนั้นยังโอเคไหม ไงเธอยังไม่ตายใช่ไหม หนูตายแล้วค่ะ ไม่นะ ถ้าจะพูดให้ถูกแล้วก็ หนูเป็นอมตะอะอ๋อ นางเป็นซอมบี้นี่หว่า โอเค เกือบคิดว่าจะมีงานเลี้ยงปลาที่ฆาตกรรมซะแล้วสิ ค่อยยังชั่วที่ไม่ได้ ให้มีการฆาตกรรมแฝงตัวอยู่ที่นี่ ถ้าจะมีอะไรที่เป็น ฆาตกรรมก็พวกสีจ้าๆกับพวกแขกน่ารำคาญของที่นี่แหละค่ะ หนูคงประสาทสัมผัสดีไปหน่อย เป็นซอมบี้ประสาทสัมผัสมันต้องช้าไม่ใช่เหรอ ทำไมหล่อนประสาทสัมผัสดีอะ แบบโอเคเช็คให้แน่ใจว่าเสียงคุณยังคุณภาพดี แย่จังเลย มีอะไรให้ฉันช่วยไหม คือฉัน พาเธอไปที่อื่นได้นะอย่ามาแตะตัวกู เอ้ย ขอโทษนะคะ หนูเป็นพวกบ้าจี้ แค่จับมือคือมึงก็บ้าจี้หรอ มึงต้องเป็นซอมบี้ประเภทไหนวะถามจริง หนูวานคุณไปหยิบโซดาได้ไหม มันจะช่วยชุบชีวิตหนูได้มากเลย ไอสัตว์ตบกูแล้วแม่งยังเสือกเสลอให้กูไปหยิบอีก โอเค ได้เลยกับขอโทษ เดี๋ยวผม save จุดนี้ไปดีกว่า เดี๋ยวเพื่อไงอะ เดี๋ยวเพื่อแบบถ้าแบบผมปฏิเสธนางไปได้คนอื่นก็ได้ แต่คราวนี้ผมเป็นคนดีฮะ ผมอยากได้นาง จัดไปดิ ไว้ใจฉันได้เลย ได้เลยงั้นเดี๋ยวฉันกลับมานะ อ๋อ นี่ โอ้ ดูเหมือนว่าเราจะเจอรูปภาพสกิลบัตไอ้โง่นั่นอีกแล้ว โซดา โซดา นี่ไง หวังว่าจะมีรสที่เด็กคนนั้นชอบนะ แม่ ตัวใส เธอตัวใสน่ะ โอ้ แล้วมาพงเวทมนต์การแสดงกันละเนี่ย งั้นเธอคงเป็นภาพฉายสินะ เพราะแบบนี้ไง ทำไมถึงไม่มี ถึงได้เกลียดแม่มดคนอื่นๆน่ะ ตอนนี้ก็เลยไม่มีใครร้องว่าพะผี หนูเลยเนี่ย ถามจริงไอสัตว์ในสมัยนี้ใครเขากลัวผี ผีอะแม่งต้องกลัวคนอะ มึงเคยเห็นไงอะชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าคาร์ลอส PPM ไหม เขาชอบถือปืนลูกซองไล่ยิงผีเป็นชีวิตจิตใจเลยอะไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัว ครับ ไอ้เหี้ยกดผิด โทษทีนะฉันคงทำอะไรผิดสินะเนี่ย ไม่ได้ มันแค่ไม่ใช่สิ่งที่หวังนะคะ นี่เอาโซดาให้หนูเดี๋ยวนี้นะ มึงเป็นผีไอ้สัตว์ คือฉันควรให้เจ้านั่นกับเด็กคนนั้นมากกว่านะ เธอว่ามันจะช่วยชุบชีวิตเธอ อย่าเอามันให้กับ stalker ของหนูสิ เอามันมาให้หนูแทนเถอะนะ stalker เหรอ ไอ้เหี้ยผีตัวนั้นแม่งทำเหี้ยอะไร เด็กสาวน้อยตัวหนึ่งว่าสัตว์แม่งโคตร pedo เลย เอามาเอามา มือของเธอเลี้ยวผ่านร่างฉันไปเลย รู้สึกแปลกๆจังแฮะเฮ้ย การมีร่างกายมันแย่สุดๆเลย หนูก็แค่อยากจะชิมน้ำสักหน่อยเท่านั้นเอง ก็ไม่ได้เข้าใจหรอกว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ แต่งั้น ลองเทใส่ปากเธอดู จัดไปดิ อ่ะ เอานี่ได้ผลไหม พอพอ คุณกำลังทำเรื่องให้มันยุ่งนะ แต่ยังไงก็ขอบคุณนะคะ งั้นก็ที่ฉันจะไปไอที่ว่า stalker นั่นมันอะไรกันเหรอ มันซับซ้อนนะคะ แต่จะบอกให้ฟังก็ได้ งั้นหนูชอบพูดเรื่องของตัวเอง เพราะชอบของตัวเอง เป็นคนตรงไปตรงมาจังนะ โอเค ไหนดู story นางดิ จริงๆ เดี๋ยวก็เป็นแม่มดนะ ไหนเมื่อกี้มึงบอกว่ามึงเกลียดแม่มดว่าอีกะหรี่ แต่ร่างกายของหนูก็เริ่มเฉาลง เพราะไวรัสแปลกๆ เขาเรียกว่าโรคแก่ชราลูก แต่ดูจากสภาพซอมบี้นางนี่ยังดูเด็กอยู่เลยนะน่ะ แสดงว่าน่าจะเกิดจากไวรัสจริงๆนั่นแหละ ที่ไม่มีทางรักษาให้หาย โควิดแน่ๆไอ้เหี้ย โควิดจากจีนเวอร์ชันแบบไงอะ X Pro Max ผลิตจากอีลอนมัสก์จีน มันคงไม่ใช่โรคติดต่อใช่ไหม หนูรู้วิธีไม่แพร่เชื้อให้กับคนอื่นหรอกน่า นอกจากนั้นการที่อยู่ในร่างกายนี้ก็ทำให้หนูปลอดภัยด้วย แต่ยังไงก็ตาม แทนที่จะอยู่ในร่างต้นที่ติดเชื้อโรคเฉยๆจนตาย หนูก็เลยแยกวิญญาณตัวเองออกมาหนูจะได้ทำอะไรก็ตามได้อย่างอิสระอีกครั้งหนึ่ง จีเนี่ยสุดๆเลยใช่ไหมล่ะ โอ้ชิดแค่ นางคนนี้แม่ง200 IQ โคตรๆแหละ แต่พอเป็นแบบนี้แล้ว เธอก็สัมผัสอะไรไม่ได้นะ ใช่ นั่นแหละข้อจำกัดของมัน แล้ว stalker นั่นก็คือร่างกายของหนูเอง ชิ้นส่วนวิญญาณที่เหลือก็เลยอยู่ในนั้นนั่นแหละ ชิ้นส่วนวิญญาณเหรอ อ๋อ ที่ซอมบี้เนี่ยขยับได้เพราะมีชิ้นส่วนบางส่วนเหรอ ใช่ ก็ถ้าแยกวิญญาณ ก็ถ้าแยกทั้งวิญญาณก็จะคืนร่างไม่ได้อีกเลย แล้วร่างต้นก็จะตายทันทีแล้ว ทีนี้ก็จะได้ไปเที่ยวเล่นที่โลกหลังความตาย แต่หนูอยากปาร์ตี้ที่นี่นะสิ ฟังดูเห็นแก่ตัวจัง แต่ก็เข้าใจได้แหละนะ ถ้างั้น เธอเป็นร่างต้นทำไมถึงต้องเรียกว่า stalker ของเธอด้วยล่ะ เพราะมันจะเดินตามหนูไปทุกที่เลยยังหลอนเลย เออว่ะ มึงคิดสภาพไอ้เหี้ยมึงกำลังติดโควิดแล้วมึงแบบเสือกใช้เวทมนต์ปัญญาอ่อนเหี้ยแต่แยกวิญญาณแล้วแม่งแบบ แม่งยังไงอะร่างตัวของมึงแม่งขยับเดินมาตามมึงทุกที่อะไอ้เหี้ยแม่งผีหลอกวิญญาณหลอนเลยอะ แล้วได้ลองคุยกับร่างของเธอหรือยัง สภาพนี้ไม่น่า มาสิ ถ้าพวกเธอได้รวมกันอีกครั้งแล้วก็ เธอก็จะได้ชิมโซดานี่ไง ใจร้ายจังคุณแม่มด ไอสัตว์กูพยายามช่วยมึงอยู่นะเว้ย ก็เราทั้งคู่เป็นแม่มดนะ คุณได้เอาโซดามาหรือเปล่าคะ แต่ต้องเอามาสิ แล้วก็เอาชิ้นส่วนวิญญาณที่เหลือของเธอมาด้วยนะ ช่วยเทใส่ปากของหนูได้ไหมคะโซดานะ เอาโซดาให้เธอไหม แน่นอน อันนี้ คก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  ขอบคุณมาก ขอบคุณมากเลยนะคะ ไม่แฟร์ไม่แฟร์เลย ทำไมจะได้ เธอจะได้ลิ้มรสเจ้า ถ้าเจ้านี่ด้วยเหมือนกันนะ ถ้ากลับมาเป็นคนเดียวกันอีกครั้งน่ะ นี่อีผี ขอทีเถอะอีดอก ฉันรู้นะว่าแกเองก็อยากชิมน่ะ ก็รู้การที่อยู่ในร่างนี้มันห่วย แต่ตอนนี้กำลังจะเฉาแบบนี้เลยด้วย แต่เห็นไหม แม่มดจุนจ้านี่พยายามจะช่วยเราอยู่นะ จุนจ้างั้นเหรอ แต่สถานการณ์แบบนี้ก็คงแบบนั้นจริงๆนั่นแหละ พวกเราทั้งคู่น่ะ ก็ผ่านอะไรมาด้วยกันมากมายมาด้วยกันตอนที่จะได้ใช้เวทมนต์นี่ ฉันรู้นะ ฉันพยายามจะทิ้งเธอแล้วเธอก็เหมือนว่าถ้าเธอน่ะเป็นขยะ แต่เธอก็ตามฉันมาไม่ว่าอย่างไง ฉันรู้นะ และตอนที่เธอวิ่งตามฉันจนหมดแรงล้มลงที่นี่ แต่ฉันกลับไม่ได้ตามคนมาช่วยเธอเลย ทำไมฉันถึงงี่เง่ากับใส่ตัวเองได้กันล่ะเนี่ย มึงกำลังคุยกับตัวเองอยู่ แล้วแม่มดน่ารักคนนี้ก็อยากช่วยเธอ แต่ฉันก็พยายามจะแย่งน้ำโซดาไปจากตัวเองอีก น่ารักกันเหรอ โซดาเป็นเหมือนกับเลือดเนื้อของพวกเรา นางเอามันมาให้เพื่อที่จะเราจะได้ลิ้มรสมันไปด้วยกัน ถึงเราจะดูแปลกๆ ตอนนางมาเจอเราตอนนอนกับพื้นก็เถอะ ก็คนอื่นเขาดูจะเมินเธอนี่นาฉันก็แค่ ขอบคุณ คุณเป็นคนดีมากๆเลย หนูชอบคุณนะ
ว้าวไอ้เชี่ยมึงซัวไปเงี้ยเลยไอ้น้องอายุห่างกันแบบนี้ถือว่าเปโดไหมว่าเฮียแม่งบัวใครแบบยิ้มเลยอะ
ฮะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย โอเค งั้นมาคืนร่างกันเถอะ ฉันพร้อมแล้วล่ะ เดาว่านั่นเป็นจูบแรกของฉันใช่ไหม แต่นั่นไม่รู้สึกอะไรเลย เดี๋ยวถ้างั้น แบบนี้ควรจะนับว่าเป็นจูบแรกไหมเนี่ย ซบเข้าไป กลับมาอยู่ด้วยกันแล้วสินะ ดีใจจังเลย จะว่ายังไง ไม่รู้จักชื่อเธอเลยนะ หนูวินค่ะ วินมอไซค์เหรอ ย่อมาจาก วิเนกา วิเนกา ชื่อน่ารักดีนะเนี่ย วินสินะ ฉันมาร์ทนะ ย่อมาจากมาชิแพน ขอโทษด้วยนะคะสำหรับจูบผีๆโอเค คือว่า ฉันก็ไม่ได้ชอบนะ เพราะงั้น ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอก จริงเหรอเนี่ย งั้นก็ดีเลยแล้วนะคะ เหมือนว่าเจ้าชิ้นส่วนวิญญาณของหนู ค่อนข้างน่าเบื่อ แล้วก็เป็นพวกเอาแต่ใจเองนะคะ เพราะงั้นแล้ว ฉันดีใจนะที่พวกเธอกลับ มาอีกครั้งน่ะ เอานี่ไปสิ โซดาที่เหลือ คาร์บอนเนตของหนูเยี่ยมเลย ขอบคุณนะคะ โซดานี่เยียวยาเธอได้มากขนาดนั้นเหรอ บอกแล้วไงว่ามันคือเลือดเนื้อของหนูเลย อย่าบอกนะว่าถ้ากูฟันมึงออกมา สิ่งที่จะออกมาไม่ใช่เลือด แต่กลับสึกเป็นโค้กเหรอ เอาจริงดิ คุณช่วยชีวิตหนูไว้ หนูเป็นหนี้คุณซะแล้ว
อย่าบอกนะว่ามึงจะให้กูจูบกับซอมบี้อีกอะ ไอ้เหี้ยแค่ผีกูก็แบบไงอะขนตูดลุกแล้วนะเว้ย
ถ้างั้นอยากจะ อยู่ด้วยกันต่ออีกไหมล่ะ แน่นอน แน่นอนค่ะ ช่วยพาหนูไปที่โต๊ะอาหารว่างทีนะคะ เย้ เราได้ฉากจบเวเนก้ามาแล้วครับ โอเค มีตรงนี้เพิ่มมา ฉากจบ โอ้โห โอ้ มีอยู่ประมาณ 10 ฉากจบ แล้วก็ โอ้ ยังดีนะเนี่ยที่มีคำใบ้ให้ เอาเป็นว่า สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ